สวัสดีค่ะเพื่อนวันศุกร์นะคะ วันศุกร์ต้องสีฟ้าใช่ไหมสีฟ้าโอ้ยหนาวหนาว วันศุกร์ต้องสีฟ้าใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างเนาะวันศุกร์ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วีวีไหม วันนี้วันศุกร์เนาะตื่นขึ้นมาก็ได้รับข่าวข่าวเอา ก็จะทั้งหัวทั้ง ป่านว่าย่ายวันศุกร์ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ เพราะว่า วีวีจะถูกโฉลกกับ บอกสีก่อนไม่รู้เกิด โฉลกของวีวีชอบทำไมเป็นคนชอบสีฟ้าสีขาวไปอย่างเงี้ย เนาะแต่เราก็ ทุกสี ก็ดีแต่สีที่ถูกโฉลกกับวีวีจะเป็นสีฟ้า นะคะเฮงๆปังๆเพื่อนๆตื่นขึ้นมาก็ข่าวเนาะ กลับมาถึงก็ยัง ก็ยังมีความรู้สึกภูมิใจที่ว่าได้ไปกราบองค์ปู่ นะคะ เมื่อวาน ผู้ใดถือหวยเนี่ยยกมือขึ้นมามาอยู่มาถึงเมืองนอกนี้ตอนวิวิไปหนึ่งเดือนนะคะ ก็ เลขจะออกอายุลุงพลสี่เจ็ดหนึ่งเก้าเป็นวันเกิด <laughs> วันเกิดวิวีด้วย นะคะ อันนี้ล่วงไปเหรอ วันเกิดวิวีด้วยก็ ยังไงล่ะ มีความรู้สึกว่าขับรถไปจอดตรง เราอุตส่าห์ ไปนั่งเครื่องไปก็ สิบเอ็ด สิบสองชั่วโมงใช่ไหมจากสวิสไป กว่าจะถึงเมืองไทยเนาะโอ้ยดันด้นไป จนทะเลาะกับลูกชายว่าจะจะไม่พาแม่ขับไปว่าสันโอ้ยพ่อได้แม่ตั้งใจไปกราบองค์ปู่ ก็รู้สึกว่า เราเรายังไงล่ะเรา นับถือเราศรัทธาในองค์ปู่เนาะเราตามชีวิตของลุงมานาน นะคะ แล้วก็ตามข่าวมาเรื่อยๆเพราะว่าเรา เราเลือกแล้วที่ เราอยากรู้ความจริงว่าอะไรคืออะไรเราอยากรู้เราอยากรู้เราทำให้เราต่อเนื่อง มาจนถึงปีสองปีสามปีเนาะ เมืองไทยห่อนตับแตกก็เลยตัดผมสั้นแหมแหม นะคะเพราะว่าหนึ่ง เราศรัทธาเราคิดดีเราเป็นคนดีทำดีเพราะว่าองค์ปู่ก็ให้โชค ดูป้ายทะเบียนรถ ถูก เดือนนั้นถูกสองครั้งเลย แล้วก็มาถูกเก้าสองพอบินกลับมาเมื่อวานนี้มัน ที่เมืองนอกไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนเนาะลอตเตอรี่นะ อยากถูกลอตเตอรี่สวีทอยู่แต่ยังไม่ได้ตั้งแต่กลับมาสองอาทิตย์แล้วยัง ยังไม่ได้ไปข้างนอกเลยอยู่แต่บ้านนะคะ เพื่อนๆนะคะ เรา ตะกะเอาตะกะง่ายๆเราเรานับถืออันไหนก็ดีหมดนะคะอย่าว่าแต่องค์ปู่เลย สมัยพ่อแม่ให้ อะไรเรา คนอีสานเนาะคนอีสานเรานับถือ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เรานับถือ พระเราก็นับถือนะคะแต่ว่า เราศรัทธาเราศรัทธาเราเป็นคน ได้หมดทุกอย่างขอให้เราคิดดีทำดีใช่ไหมคะเพราะว่า เราภูมิใจเพราะว่าเรา เราเป็นคน คิดไม่ได้ เราเป็นคนธรรมดาที่มีสัมมาอาชีพประกอบ ดิ้นรน ขนขวายกันไปใช่ไหม แล้วก็ ทุกวันนะคะคนตนก็จนมาแบ่งเป็นสองฝั่งสองฝ่ายฝั่งที่ไม่ชอบลุงเขาก็จะ จ้องตลอด <laughs> กินก็จ้อง สิเข้าห้องน้ำจักว่าเฮ็ดอีหยังจ้องหมดเขาเอาไปเป็นประเด็นในการว่าลุงป้านะคะแต่ลุงป้าก็ ลุงป้าไม่ได้ขอนะคะ จะบอกตอนตรงเลยนั่งเครื่องบินไป ไปด้วยใจไปด้วยใจล้วนๆไปด้วยใจ ลุงป้าไม่เคยขอให้ คือคือชอบตรงจุดนี้ค่ะลุงลุงกับป้าไม่ได้ขอ ขอว่าให้ต้องไปไปช่วยให้ต้อง ส่งของไปให้อย่างนั้นทุกคนไปด้วยใจนะคะ บอก สัญญาต่อหน้าหิมะเลย <laughs> สัญญาต่อหน้าหิมะว่า อืม ก็ให้หนาวตายผู้ใดว่า ลุงป้า จ้างให้คนไปหนาวตาย ไข่มดแดงเอาแฮมเบอร์เกอร์มาแลกก็ไม่ยอมเอาแฮมเบอร์เกอร์มาแลกก็ไม่ยอม นะคะเพื่อนๆ คนเรานะ ถ้าเรา ส่วนลึกๆแล้วก็เราก็ต้องแหมพวกเราก็ ไม่ได้กินหญ้าเท่าไหร่หรอก พวกเราก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรนะคะ ต่อให้คนที่ออกไปจากลุงเขาก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแต่ เขาก็ยังมากัดลุงป้าเขาก็ต้องเพื่อสร้างกระแสใช่ไหม จะให้ Vivi ได้ไลฟ์ได้นะ ใครจะมาสอนทำไลฟ์ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าจะบินไป ไปเรียนรู้ อย่านะ อย่าให้ฉันต้องฟาดนะ สายฟาดหรือสันสายหวาน สายหวานนะคะ เพื่อนๆเราด้วยใจ เรารักใครเราก็รักด้วยใจนะคะ ก็ดูกันนะบ้าน Vivi มีแต่หัวใจดูข้างหลังนู่นข้างหลังผ้าม่านนะคะ เพื่อนสู้ๆมันฮ้อนแหมเสียดายผมยาวไหมก็เสียดายแต่ แต่เราอายุเยอะแล้วหกสิบเจ็ดสิบแล้ว ผมมันก็รักษายากเนาะนะคะ สู้ๆค่ะ ลุง ใครจะว่าลุงป้าจ้างคนไป no สน no care no worry นะจ๊ะ love love ทุกคนที่เป็น เอฟ ซี พอตอ พอพลังอมตะ <laughs> นะคะ บ๊ายบายเพื่อนเจอกัน